let go. <laughs> Man down. Man down. Fire in the hole. เพื่อนบางอะไรวะตา่หรอทีมของคุณพ่ายแพ้ fire in the hole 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 Man down. You okay. อยี่ละโ้ยเอะทีมของคุณพ่ายแพ้ We got fire in the hole. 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 โอ้โหเล่นอะไรนะโอเคเยยว่าสนายไง fire in the hole ดแงใช่ะเอ้ป้าไอลนมันหนีไปอยู่ทีบิลแล้วนะไม่ไปตามมันมายิง เออมันบอกว่าพวกเองเล่นพับจีน้อยใจน้อยใจหาดีที่งอนอ่อก็เองไม่เล่นพับจีกันหมดมันก็หนีอะเนาะเล่นบ้างแต่ตอนนี้ไม่เล่นพับจีแล้วเลิกพับจีแล้วตัวแล้วเดี๋ยวทักแชทไว้ต่อขี่งอนที่หาย Fire in the hole. Man down. Man down. Fire in the hole. อางมีนะระวังจังเฮ้ยโถจริงดะค่ะ

ทีมของคุณได้รับชัยชนะทำไมสตรีมีไม่โดนแล้วเนี่ยยิงขาขวา Fire in the hole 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 Fire in the hole. hope Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. ทีมของคุณได้รับชัยชนะ fire in the hole fire in the hole fire in the hole Fire in the hole down. Fire in the hole. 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 Fire in, the Fire, in the Fire in the hole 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 Enemy down! ทีมของคุณได้ร <z traditions> like ับ <ivan> ชัยชนะนี่พี่แบบฮะซือไหน Fire in the hole. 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 Fire in the hole.

Fire in, the hole. Fire, in the hole. Fire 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 in the hole. Enemy down. Fire in the hole. Oh, yeah, thanks. เดี๋ตวว่างช่วยตะตุกเลยเยอะชอบเดี๋ยววางจัดนี่เลยวะตื่นเลยเฮียเออทีมของคุณได้รับชัยชนะ Fire in the hole! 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 ของคุณพ่ายแพ้ 파이어 인이어인 대답 차이찬아 Fire, in the, Fire, in, the Fire in the hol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 e. Yeah, yeah, yeah. Fire in the hole Fire in the hole Fire in the hole อะไรปีเดือดเท่าไรวะพิกปวดวเก่งชิบหาไในหลุม Fire in the hole Fire in the h o ต e กเหลือสอง Fire น n the h เหลอสองโนกบเหลือสอง Fire in the h o r in เหลืออดกบเหลือสอง f i พิกตะพิกเหือฮ เลยห้าเลยห้าบอกเลห้เียวกีกว่าจะตายสั์ ปไปรา่งานมาด้ยเฮ้ยจะวะทีมของคุณได้รับชัยชนะ